ดวงความรักชาวราศีกันย์นะคะ ผู้ที่เกิด 14 กันยาถึง 16 ตุลาคม ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 นะคะ ก็มีไพ่ที่ รู้สึกว่าน่ากลัวเหลือเกินก็จะมี ไพ่ดาบนะคะ เดี๋ยวเอามาพูดถึงไพ่ใบแรกก่อนนะคะ Page of Cup นะคะ การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ การเสนอความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็ความ อ่อนไหวนะคะ หรือว่ามีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ ส่วนไพ่ใบที่สองนะคะ Page of Pentacle นะคะ การเริ่มต้นที่มั่นคงแล้วก็ มั่นคงนะแต่ช้านะคะ การวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ การให้ความสนใจแล้วก็เรื่องการเงินนี่จะเน้นเรื่องการเงินแล้วก็สถานะคนรักที่จริงจังกับ เรื่องฐานะนะคะไพ่ที่น่ากลัวก็คือไพ่10ดาบค่ะ แต่ว่ามันส่งผลที่ดีนะคะ เพราะมันพูดถึงจุดสิ้นสุดความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็การปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ส่วนสองไม้เท้านะคะ การวางแผนอนาคตนะคะ การตัดสินใจเลือกเส้นทางการมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีราชินีดาบก็จะมีใช้สติค่ะ แล้วก็เหตุผลนำอารมณ์นะคะ ใช้ความเด็ดขาดในการ ตัดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ การพูดความจริงที่ตรงไปตรงมาค่ะ หรือการ สละโสดนะคะการเป็นโสด อย่างสง่างามนะคะไม่ใช่สละโสดการเป็นโสดอย่างสง่างามนะคะ ส่วน ไพ่ Judgment นะคะ การตัดสินใจครั้งใหญ่เลยนะคะ ก็เป็นการชุบชีวิตตัวเองค่ะ แล้วก็จะมี King of Wands นะคะ คือการเข้ามาของคนรักอย่างรวดเร็วนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เร้าใจแต่มีความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่เร่งรีบนะคะ แต่ไม่ยั่งยืนนะคะ ส่วนไพ่อกหกถ้วยนะคะ คือคุณอาจจะนึกถึงอดีตนะคะ ความทรงจำในที่ดีๆนะคะ ในอดีตของคุณนะคะอาจจะเป็นรักครั้งแรกรักในวัยเด็กนะคะ แล้วก็จะมีThe Hierophant นะคะ คือความรักที่ถูกต้องตามประเพณีนะคะ ก็คือการ ขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเตรียมตัวกันมั่นหมายการแต่งงานอะไรนะคะ ต้องปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ส่วนไพ่หกเหรียญนะคะ มีความสมดุลในการให้แล้วก็การรับนะคะ แล้วก็ความยุติธรรม แล้วก็ การช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่ตอนแรกก็ดูว่ามันน่ากลัวนะคะ รู้สึกหนักนะคะ แต่มีหลากหลายอารมณ์ที่ บ่งบอกนะคะ ถึงเรื่องราวความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ การเริ่มต้นใหม่การตัดสินใจที่เด็ดขาดค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องความเจ็บปวด แต่ก็นำไปสู่การเติบโตนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ภาพรวมคำทำนายนะคะของ ชาวราศีกันนะคะ โดยรวมแล้วความรักของชาวราศีกันในช่วงนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ดีกว่าเดิมนะคะ อันนี้นะคะก็ คือการเผชิญหน้ากับความจริงนะคะแล้วก็ตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดคุณก็จะได้พบรักครั้งใหม่ที่เข้ามาอย่างรวดเร็วนะคะอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือมีพลังงานที่น่าสนใจนะคะอย่างไรก็ตามนะคะให้ใช้สติในการพิจารณานะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ และไม่ยึดติดกับอดีตนะคะเพราะมีแนวโน้มว่าถ้าเรายึดติดกับอดีตเราจะไม่เห็นความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ คือไป ถวิลหาความรักที่อ่อนหวานรู้สึกดีเป็นรักโรแมนติกในครั้งเก่าๆนะคะก็เลยอาจจะมองข้ามรักครั้งใหม่ที่กำลังเข้ามานะคะ แนวโน้มการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอาจจะก้าวต่อไปหรือจะจบลงเพื่อรอการเริ่มต้นใหม่ที่ถูกต้องนะคะส่วนสำหรับคนมีคู่ค่ะความสัมพันธ์กำลังถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้วก็อาจรุนแรงนะคะบ่งบอกถึงการสิ้นสุดอย่างเจ็บปวดนะคะ ความรู้สึกถูกหักหลังหรือการแบกรับภาระที่มากเกินไปนะคะจนต้องยอมปล่อยมือนะคะ แล้วก็จะมี เรื่องราวที่บ่งบอกถึงความเจ็บปวดแต่ก็มันคือความที่ เราต้องเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันนะคะก็คืออย่าคิดหนักอย่าคิดมากนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะแล้วก็อะไรที่ดีนะคะก็ขอให้รับไว้ไหนที่ไม่ดีก็ขอให้เลื่อนผ่านนะคะให้รับแต่พลังงานดีๆค่ะขอทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวันแล้วก็ตลอดไปนะคะอย่าลืม พิมพ์คำว่าน้อมรับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะขอทุกคนมีความสุขค่ะ